นี่ทุกคน เราจะพาไป ที่แต่งงานนะทุกคนอาจจะไม่รู้นะ แต่เราพาไปดูวันนี้ เราไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะ อุ้ย จับมือ ลืมไป เอาหนูจะไปไหนลูก เฮ้ยหมา หนูใจเย็นก่อน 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 ลูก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  อืม ดีมาก นั่งลงลูก แม่จะพา ป๊าป๊าไปที่แต่งงานนะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวอุ้มหมาไป อุ้มหมา มาลูกหนูมาอยู่ที่เดิมมา ไป ไปกันเถอะที่รัก โอ้ยแม่หนูเจ็บเจ็บเจ็บ นี่ อะไรแม่
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไร
หันพัดลมดิลองหมุนพัดลมดู
ทุกคนมาเล่นต่อเมื่อกี้หันพัดลมให้แม่อยู่ ทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีรถเป็นสีขาวก่อนเนาะ โอ้ยเมื่อไหร่จะขี่ได้นะ เออ ผู้ชายก็ขี่ได้ ผู้หญิงก็ต้องให้ผู้ชาย ขี่ได้ นี่ไง กว่าจะขี่ให้ได้ มันมัน แล้วก็มาทางนี้นะคะกระโปรงเปิดเลย นี่ค่ะ เราเจอทางแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ เลี้ยวไปทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่จะเลือกเอา เป็นในนี้นะคะนี่ พี่ก็จะเจาะดีๆก่อนนะเนาะนี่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  พี่จะเอาเป็นสีขาว อันนี้เหมือนรถหลานเลยแหละ ถอย นี่ มันก็จะมีทางเข้าแบบ นี้ให้เรานะคะให้เรา เนี่ย ตรงไปเลยค่ะ พี่อยากเข้าวันนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขี่ นี่มันก็จะมีทางแบบนี้นะคะให้เราเลี้ยวเข้าไป นะคะ จอด ค่ะ นี่ค่ะเรา ก็กดไปที่พูดเลยนะคะแล้วกดไปที่จับมือค่ะ แล้วก็วิ่งเลยเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปล่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเย็ดอีกด้วยค่ะ แล้วก็จับมือแฟนค่ะ ให้รีบวิ่งไปเลยค่ะ นี่ค่ะจะมีเจ้าบ่าวกับเจ้าหญิงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แม่ชีเนาะ นี่ค่ะทำไม เขาไม่สนใจเราเขาก็เป็นเพื่อนเราเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีแบบนี้ ถ้าเราจะให้มันเลิกแบบนี้ก็กดไปที่เยสกับโนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบไปเนาะ นี่ค่ะ กดเยส โน เยส ก็โน อ้าว โอ้ แฟนหายเฉยเลย เดี๋ยวกดไปที่ตรงนี้ ดูว่า นี่ค่ะแล้วก็ ต้องรีบออกนะคะ แล้วก็ไปกลับบ้านนอนกัน เดี๋ยวพี่จะไปตรงที่มันเป็น ไอ้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะต้องอุ้มแฟนไป เฮ้ย กดอุ้มไม่ใช่เดี๋ยววะ นี่ค่ะพี่ก็อุ้มแฟนไปเนาะ มันอยู่ไหน มีแต่บัว นี่ไง เจอแล้ว อะไรวะ ขี่บัวดีไหมขี่บัว นี่บัว อุ้ย กระเด็นเลย กระเด็นเลย งั้นขอขี่ได้ไหม ไม่ ห่วยนี่ นี่ ขับไปที่เดิมเลยค่ะ เพราะเราจะต้องมาเอารถเนาะ เดี๋ยวพี่จะไปนอนกับแฟนก่อนนะ สำหรับตอนนี้ก็ขอ แป๊บ เดี๋ยวค่อยขอลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอซื้อรถใหม่ก่อน จอดข้างบนเนี่ยแหละ นี่ นี่ จอดข้างบน แป๊บ เปลี่ยนที่ดีกว่า พี่จะได้ จอดแบบถอยหลัง นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมเรียกไม่ออก นี่ค่ะ แล้วก็กดไปจับมือเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เอาวิ่งไปเลยเนาะ ไม่วิ่งละ ให้แฟนเดินมาจ้า นี่ แล้วก็มาหารถใหม่เลยนะคะรถที่แฟน ที่เราจะเอาเนี่ย เดี๋ยวให้แฟนเลือกก่อน ผมอยากเอาวันนี้ผมอยากเอาวันนี้เหมือนคันผมเลย ของผมมันเก่าแล้วอะซื้อให้หน่อยได้ไหมคะได้ไหม ได้สิเดี๋ยวฉันซื้อให้ ขอบคุณครับ จะเอาคันนี้ใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราไปบอก คนที่ ไอ้นี่ก่อนนะ ว่ามันราคาเท่าไหร่ ห้าร้อยหมื่นครับ เอ่มฉันมีเงินตั้งสี่พันงั้นเอาสี่พันไปเลยนะ อ่ะ เอาไป ฉันขอเอาเลยนะ เอาทั้งแบบนี้แหละ อุ๊ยผิดทางถอยถอยหลัง ถอยนี่มันเร็วจริงๆ นี่ เดี๋ยวพี่ก็จะไปกินหมูกระทะกันก่อนเนาะ น้องๆอาจจะไม่รู้ว่า ตรงไหนที่จะไปกินหมูกระทะเดี๋ยวพี่ลงขึ้นบนนี้ก่อนนะ พี่จะต้องเปิดไฟด้วยเผื่อมีอะไรบางอย่าง แปลกๆแปลกๆจะได้รีบถอยหลังกลับบ้าน นี่ นี่ค่อยๆครับ ค่อยๆ นี่พี่จะต้องทำแบบนี้ตลอดเลย ขึ้น ขึ้นไป ถอยหลัง ขึ้นยังไง นี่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  เดินทางไหนดี ทางนี้ เดี๋ยวพี่จะนอนโรงแรมไปก่อนเนาะ นอนโรงแรมไปก่อน พี่นอนโรงแรมไปก่อน เดี๋ยวพี่จอดรถก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปลาตอนนอนดีกว่า นอนทั้งชุดแบบนี้เลยแล้วกัน เราจะเลือกเอาเป็นห้อง นี้นะคะเพราะว่ามันหรูดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ บ๊ายบาย